วัสดีครับผมหลังจากที่เราผ่านพระสมเด็จสององค์ไปที่ว่าผมเองไม่ทราบที่นะครับเพราะเป็นพระของ คุณพ่อผมเองที่เก็บไว้แล้วผมดูเห็นว่าสวยดีก็เลยนำมา ให้ชมกัน <coughs> นะครับแต่แต่วันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จที่ผมทราบที่นะครับก็คือเป็นพระสมเด็จที่งานระลึกของ ของงานผูกพัดสีมานะครับวัดเกาะแก้วนครสวรรค์นะฮะ ก็จะสร้างเมื่อปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้เออไม่ใช่เหรียญนี้พระสมเด็จองค์นี้นะฮะอ่าเดี๋ยวก็ลองชมกันเลย เดี๋ยวผมขอใส่กล้องแป๊บนึงนะฮะ อึ๊บอ่า <coughs> นี่ครับ พระที่เห็นก็ก็ยังสวยคมชัดนะครับ คือคือของเขาเรียกนะ ดู ดูตาเปล่านะครับจะยังสวยคมชัดแต่ดูในกล้องอาจจะมีสีเพี้ยนนะครับเพราะเป็นเป็นไฟสตูดิโอนะฮะก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ นี่เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับฐานก็จะมีเหมือนเป็นฐานขึ้นมาเป็นเส้น แง่งๆลงมานะครับ สองแง่งนี้นะครับ ใบหูก็คมชัดนะครับ เป็นเส้นเล็กๆวิ่งออกมานะครับ เกศก็ชนซุ้มพอดีนะครับ อ่า ปุ๊บ อืม นี่ผมก็ดูดูพร้อมๆเลยครับมีจุดไหนสงสัยผมก็จะซูมเข้าไปเลย นี่ครับ ด้านข้างนะครับก็มีเส้นแตกๆวิ่งคู่มานะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับด้านหลังงานที่ระลึกในงานผูกพัดสีมานะครับวัดเกาะแก้วนครสวรรค์ อำเภอพัฒนิคมพนัสนิคมสองห้าหนึ่งแปดนะครับ หางไม่ค่อยมีครับเลขแปด อ่า นี่ฮะดูเนื้อมวลสารนะครับ อ่านี่ครับ อืม นี่เนี่ยครับก็ เป็นพระสมเด็จนะครับใครชอบนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ